ดีเพื่อนๆวันนี้เราเจอแก๊งของเล่นอยู่ในพงหญ้านะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาเขาออกมาเล่นข้างนอกดีกว่าตัวสีส้มๆทุกคน มันคือ ลิงชิมแปนซีว้าว นี่ นี่มันเดินมาหาพงหญ้าอีกแล้วทุกคน ไหนอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวอื่นมาเล่นดีกว่า โอ้นี่เจ้าไดโนเสาร์หัวมีเขาด้วยอ่ะ นี่ เดินมาแล้วเดินมาหาเราหน่อยโอ้โหสุดยอดไปเลย นี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปดีกว่าที่อยู่ในพงหญ้าของเรามี เจ้า Elephant นี่ ไปแล้วทุกคนมันเลยเจ้าไดโนเสาร์ไปแล้ว เดี๋ยวมาปล่อยเจ้าวัวเดิน วัวนมเดินตามดีกว่า นี่เจ้าวัวนมจะกินได้หรือเปล่า อุ้ยตกลงมาแล้วโอ้โหทุกคนตกทั้งสองตัวแล้ว โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะบ๊ายบาย